สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cat Life Thailand นะครับ วันนี้จะพาไปดูการผสมพันธุ์แมวครับ โดยปกติแล้วนะครับ แมวเมื่ออายุประมาณ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการติดสัดนะครับ แล้วก็มีอาการฮีท ตัวเมียเราจะเรียกว่าอาการฮีทนะครับ ส่วนตัวผู้ก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองการฮีทของตัวเมียนะครับ เราก็จะเรียกว่าติดสัดนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะผสมพันธุ์แมว เวลาที่ดีที่สุดนะครับ ควรที่จะผสมพันธุ์แมวตอนที่น้องแมวอายุได้ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเวลาที่น้องแมวเขาผสมพันธุ์เขาผสมพันธุ์กันยังไงครับ สำหรับเวลาที่ตัวเมียนะครับมีอาการฮีทนะครับ ตัวเมียก็จะทำกระดกตูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ พยายามที่จะไปใกล้คอเคลียร์ตัวผู้นะครับ หลังจากตัวผู้มีอาการติดสัดเรียบร้อยนะครับ ตัวผู้ก็จะพยายามที่จะขึ้นขี่ตัวเมียนะครับ บางทีก็จะมีอาการที่มีลักษณะของการคาบคอกัดที่คอนะครับ แล้วก็เหยียบที่บั้นท้ายนะครับ แล้วน้องแมวนะครับก็จะ ทำการผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องรันนิ่งแล้วก็น้องวีว่าผสมพันธุ์กันครับ เวลาที่ตัวผู้ผสมพันธุ์กับตัวเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะร้องนะครับ เสร็จแล้วตัวเมียก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นนะครับ นั่นแสดงว่าการผสมพันธุ์สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ การผสมพันธุ์ของ Running และก็ Viva ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอฝากกด Subscribe ช่อง Cat Life Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์และกดแชร์เพจ UB Cat House ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ